โดยสบายดีพี่น้อง วันนี้เราก็สิมา ห่วย อย่าไปพันลูก อย่าไปพันนั่นน่ะ เฮ็ดฮั้วหนองเนาะ แต่บ่ได้แบบเอาไม้เฮ็ดดอกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปงลงหรือว่าผาขนาดเด้ เฮาสิมาอันตัดหลักเนาะ สิเอาลวดอ้อม เอาอย่าไปพัน โอ้ย
ตายแล้ว
มันสิตายนะไส กกขี้เหล็กได้อันนั้นน่ะ นี่แหละ นี่ก็คือหนองเฮาเนาะ ว่าเทื่อเฮาบ่อยู่ ย่านแบ้ ย่านนั้น แบ้ก็กินเบิด งัวเขากินเบิดแหละหมากพริกอะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆ เนาะ นี่แหละ อ้ายลอง เจ้าเห็นหยังอันน่ะ อ้ายลอง ขุดหาหยังอันน่ะ มันบ่มีน้ำ
หาท่อ
โอ้ย ต้องขุด เอาพากันไปตัดไม้เด้อ มาแม่สิพา อันนี้ขุดฮั้วอันนี้ อ้ายหลั่งเพิ่นก็ยังบ่มาเนาะ อ้ายหลั่งอันเมือปล่อยงัว จะสิเฮ็ดอ้อมๆ หนองนี่แหละ เวลาบ่อยู่จั่งสิเอาอันเสียบไฟไว้เนาะ เวลาเฮาอยู่เฮาก็ไล่เอา อันนี้ก็สิเป็นตูบน้อยเนาะ ตูบน้อยแต่ยัง โอ้ ไผ่หญ้าก็ตกลงเพราะว่ามันล่มเนาะ นี่แหละหลักเฮาก็สิประมาณนี้ เฮาก็บ่ได้พังถี่ดอกเนาะ <laughs> สิพาเบิ่งกัน แต่ก่อนน่ะหมากพริกนะงามงาม ขึ้นมาจนเพียงหัวเข่าแล้ว จนสิใส่ดอกเบิดเลยเนาะ วันนี้เฮาก็เมือนา งัวเขาเจ้าก็กิน เด่น มันก็แตกใหม่ สิพอ 10 เทื่อละกินนี่พี่น้อง คันซั่นน่ะหมากดกแล้ว น่ะนี่ นี่ นี่ นี่ก็มากินอีกมื้อวานมื้อซืน กินเจินจำบาดนี้ อีกหลายอยู่นะ 40-50 งัวกินแล้วสามเถื่อสี่เถื่อ งามขึ้นมา บาดนี้แบ้มานำบาดนี้ เขาเจ้าปล่อยแบ้ น้ำหนองก็บ่ได้อัน ตัดแถวนี่แหละ นี่ดอนนี่ก็ได้ เพราะว่าเฮาคายข้าวลงเนาะจนเขียว อันนี้คือบ่แม่นว่าอัน โอ๊ยโอ๊ย เห็น สิประมาณนี้เนาะ ขี้เพิ่นสิ ขุ่นเนาะสิใสๆแนวใดนี่แหละ นี่ก็ออกเขียวเบิดแล้วพู้น พอเอาไข่ขาวลง เบิ่งจังหนึ่งก็คือใสเบิ่งจังหนึ่งก็คือเขียวนั่นแหละ เลยผ่าน ไปลองไอ้ลั่นยันงัวเขามากินนี่เล่นต้นกล้วย เนาะ ต้นกล้วยเขาก็ ติดแล้ว กำลังงามเนาะ ปลูกไว้เผื่อปีหน้าปีใน
พี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้อ้อมลวดเลยเนาะ ย่างในก็มือค่ะ ย่างอยู่นี่เด้ แม่ตัวนี้นี่เอาต่อกันอยู่นี่ นี่นะนี่เกี่ยวมันนี่จังต่อลงมาใส่ดีเนาะ เอากันนี่นะนี่มันก็ต่อกันบ่แม่นบ่ นี่ ต่อแบบห้าเห็ดอยู่บ้านนี่เด้อ
ตัดว่าง
ครับ ต้นน้อย สองกอสุดท้าย
นี่ก็คือย่างบัดนี้
เอ้ยนี่เลยฮะ
ตอนนี้ก็ ตอนแรกเนาะ ท้ายหลังก็บ่มาจักเถื่อพี่น้อง เมื่อปล่อยงัวแต่เช้าโอ้โห บ่เห็นมา บ่ได้ นี่ลืมซ้ำ ลืมเกี่ยว เกี่ยวอีกตัว เห็นบ่เนี่ย
สองหอบพี่น้อง ตอนนี้ก็ แม่ผมพวม ขอเปลี่ยนมือนะพี่น้อง ไอ้ร่องเพิ่นยังถ่ายบ่อยากเป็น
เห็นอะไรบ้าน ต้นนี้เด้ต้นนี้มันก็อัน
แล่นอยู่บ่จักต่อใส่กัน
จ้ะ ตัวนี้ก็คือมันงาม
นี่ๆผลิงหินพี่น้อง
ตัวสิเมื่อเฮือนนี่แหละมันคือไก่แท้
มันสิฮอดอยู่บ่ โดยพี่น้องตอนนี้ก็ได้พังรักแล้วเนาะ พังรักมือเฮือนเนาะ จักสิฮอดเฮือนหรือบ่เนาะพี่น้องลวดกะ ไปเอาอีกเด้อไอ้ลองหมองเจ้าถิ่มไว้นะ เอากระหมองในขน้องหันดิ
ลวดนะป้าไป แม่หนุ่งเสือนะก็ปีนใหม่นะป้า
ป้าไว้ใหม่ ไก่เนาะพี่น้อง เป็ดไก่มาหากิน
ไปนั่งจักเกาะ
ก่อเดียวนี่แหละนี่สำคัญนี่แหละ
ลวดทำได้
โดย โดยพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิหนึ่งลวดเมื่อ เงื่อนเนาะ แม่เพิ่นกำลังปลด ถึงอยู่บ่แม่
ได้สองสามสองแทนโอ้
ไอ้ลอง มาไว้ จากไอ้ลองหนไปเห็นยังมาพี่น้อง คุณเนาะแม่เพิ่นไปเหน่งลวดมาเลยพี่น้อง ยิงเหาะอยู่บ่เนาะ เงิน ลอง นี่เนาะพี่น้องไอ้ลองเพิ่นก็มาจับสอยแม่แล้ว เกิบกับบ่ใส่ ไปดึงใส่แม่ไป อยากสั่นแน่นะพี่เนาะ
โดยพี่น้องหลังจากเราอ้อมลวดแล้วเนาะ แม่หลังแต่มาหาเห็ด แต่มาผู้เดียวเนาะพี่น้อง นี่ เห็ดบด ลายเต๋อพี่น้อง ไอ้ลั่นกับไอ้ร่องขึ้นไปเอาเขาเนาะ แม่หลังเลยได้มาผู้เดียว เก็บน้ำกันเลยพี่น้อง เขาก็บ่ฮู้ดอกว่าเห็ดออก ได้ยินยาปิ่นเว้าเนาะ เห็ดออกได้เพิ่นว่า มันก็เลยมาเลาะเบิ่งพี่น้อง ก็สิพอแกงนี่เลยเนาะ พอดี พอดีแกงพี่น้อง งามบ่ นี่ แม่หลังมาผู้เดียว มีไผเป็นตากล้องให้เนาะ นี่ นี่ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ พอดีแกง หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง นี่เนาะ ทางปลายเพิ่นสิมีบ่ นี่ ดอกบักใหญ่เนาะ อันนี้เฮาก็สิได้เก็บเนาะ อันดอกน้อยก็เพราะว่าอันดอกน้อยก็คือสี แก่ๆแข็งๆเนาะ คือสิแก่สำนี่แหละ เพิ่นออกงวดก่อนก็ได้น้อยนึง พี่น้อง เดี๋ยวสิเฮาสินำไปเบิ่งทางนั้นเนาะ คลิปเฮามาเฮานี่ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องอ้ายลั่งคนอินดี้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนาะ